สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EY3lY Channel นะคะ วันนี้ไอก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นใหม่จากเกม Blade and Soul นะคะ นั่นก็คือโปรโมชั่นกาชาปองไข่ออนเซ็นค่ะ ซึ่งในโปรโมชั่นนี้จะมีอะไรมาให้เราลุ้นกันบ้างก็มาติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ โดยโปรโมชั่นกาชาปองไข่ออนเซ็นเนี่ยนะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบ fashion ของเกมนี้อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในโปรโมชั่นนี้เองนะคะ ก็มี fashion มาใหม่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ รวมทั้งในโปรโมชั่นนี้เองนะคะ ใครที่ต้องการที่จะขึ้นอาวุธสายอีกาเนี่ย ก็มีวัตถุดิบในการขึ้นในโปรโมชั่นนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันอังคารที่ 14 สิงหาคมเลยทีเดียวบอกเลยว่าเป็นระยะโปรโมชั่นที่ยาวมาก <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเราจะพลาดโปรโมชั่นนี้นะคะ ได้กดกันแน่นอน เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาดูกันต่อนะคะว่าในโปรโมชั่นนี้เองเราจะต้องเริ่มทำอะไรกันบ้างเนาะ ก็พอเราเข้าเกมมานะคะ ก็กดที่ F1 เริ่มต้นมาก่อนได้เลยค่ะ พอเข้าส่วนหน้าต่างตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเห็นตรงนี้ว่า onsen egg gachapon นะคะ หรือก็คือกาชาปองไข่ออนเซ็นนะคะ เราก็ทำการล็อกอิน ID ให้เรียบร้อยเนาะ ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ ก็คือในการกดสุ่มเนี่ย มันก็จะมีไข่ออนเซ็นอยู่2แบบนะคะ ในการเลือกสุ่มเนาะ ซึ่งใน2แบบเนี่ยก็จะมีของแตกต่างกันในการกดสุ่มออกมานะโดยไข่2แบบนี้นะคะ ก็จะมีราคากดสุ่มที่แตกต่างกันนะคะ โดยไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่าง หรือไข่ออนเซ็นสีทองเนี่ยค่ะ ก็จะใช้ 1,500 diamond ต่อฟองในการกดสุ่มนะคะ ส่วนไข่ออนเซ็นทรงพลัง หรือไข่สีชมพูเนี่ยค่ะ ก็จะใช้ 3,000 diamond ต่อฟองในการกดสุ่มนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ ก็สิทธิพิเศษสำหรับ AirPay นะคะ คือโปรโมชั่นพิเศษนะคะ หากเติม diamond ผ่าน AirPay นะคะ ทุกๆ 30,000 diamond จะได้รับสิทธิ์เปิดไข่ออนเซ็นเนี่ยทรงพลังฟรี 1 ครั้งนะคะ หรือฟรี 1 ฟองนะคะ สูงสุด ID ละ 3 สิทธิ์ ก็คือจะได้ฟรีมาอีก 3,000 diamond ในการกดนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้ก็จำกัด 3,000 สิทธิ์แรกเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจที่จะกดไข่ออนเซ็นทรงพลังเนี่ยก็อย่าลืมเติมผ่าน AirPay กันนะคะ ก็จะได้ฟรีมา 1 สิทธิ์เลย โดยวิธีเล่นของโปรโมชั่นนี้นะคะ เราก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะสุ่มไข่ออนเซ็นประเภทไหน โดยไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่างแล้วก็ไข่ออนเซ็นทรงพลังเนี่ยที่อายพูดไปข้างต้นเนี่ยก็คือมันได้ของสุ่มมาไม่เหมือนกันนะคะ นอกจากของที่สุ่มได้มาไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ก็ยังได้มาในปริมาณที่ไม่เท่ากันด้วยเนาะ โดยโปรโมชั่นนี้นะคะ นอกจากเราจะสุ่มหาของต่างๆแล้วเนี่ย ก็ทุกครั้งที่เรากดสุ่มนะคะ มันจะสามารถสุ่มเศษเปลือกไข่ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งไอ้เปลือกไข่ที่ว่านี้จะสามารถนำมาสะสมแลกไอเทมที่เราต้องการได้อีกนะคะ โดยไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่างนะคะ ของสุ่มก็จะมีดังนี้นะคะ หินโซ 50 ชิ้น คริสตัลโกบูศักดิ์สิทธิ์ 50 ชิ้น คริสตัลหินจันทรา 10 ชิ้น ธาตุเพิ่มขึ้น 20 ชิ้น หินเปลี่ยนรูป 2 ชิ้น ตั๋วขยายดราก้อนเทรดเดอร์ 1 ชิ้น กิก้าโฟน 1 ชิ้น ค้อนอัญมณีที่ส่องสว่าง 1 ชิ้น fashion costume ผ้าโพกหัวออนเซ็น 1 ชิ้น และสุดท้ายนะคะ fashion costume ชุดผ้าขนหนูออนเซ็น 1 ชิ้นค่ะ ส่วนในเปลือกของไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่างที่จะสุ่มได้นะคะ ก็จะมีต่ำสุดคือ 1 เปลือกนะคะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1,000 เปลือกนะคะ ในส่วนต่อมานะคะ คือไข่ออนเซ็นทรงพลังนะคะ ก็จะมีของสุ่มดังนี้ หินโซ 50 ชิ้น คริสตัลหินจันทรา 20 ชิ้น หินชอนดัน 20 ชิ้น คริสตัลอัญมณีฮงมุน 10 ชิ้น ธาตุเพิ่มขึ้น 5 ชิ้น หินเปลี่ยนรูป 4 ชิ้น ขนอีกา 10 ชิ้น วิญญาณพญากาดำ 1 ชิ้น ลูกแก้วคุนลุน 5 ชิ้น ค้อนอัญมณีที่ส่องสว่าง 1 ชิ้น หินเปลี่ยนรูปขั้นสูง 1 ชิ้น fashion costume ผ้าโพกหัวออนเซ็น 1 ชิ้น และสุดท้ายนะคะ fashion costume ชุดผ้าขนหนูออนเซ็น 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็ส่วนของเปลือกไข่ที่จะสุ่มได้ในของไข่ออนเซ็นทรงพลังนะคะ คือต่ำสุดอยู่ที่ 1 เปลือกและก็สูงสุดอยู่ที่ 500 เปลือกค่ะ จากจำนวนสิ่งของที่ว่าด้วยปริมาณข้างต้นไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะได้ของมาไม่เท่ากันเลย คือถ้าเราอยากหาวัตถุดิบขึ้นอาวุธอีกาเนี่ย สุ่มด้วยไข่ออนเซ็นทรงพลังน่าจะตอบโจทย์กว่าเนาะ แต่ก็จะต้องแลกมาด้วยการที่จะได้เศษเปลือกที่น้อยกว่าของไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่างนะคะ แต่ไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่างเองเนี่ย ก็จะสุ่มวัตถุดิบต่างๆที่สำคัญที่เราแบบต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนี่ย น้อยกว่าของไข่ออนเซ็นที่ทรงพลังนะ ก็ฉะนั้นนะคะ ก็เลือกตามความเหมาะสมได้เลยค่ะว่าเราอยากได้แบบไหน แต่ถ้าให้อายแนะนำนะคะ ก็ถ้าเราไม่ต้องการของที่จะต้องขึ้นอาวุธอีกาแล้วเนี่ย อายว่าการสุ่มไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่างเนี่ย น่าจะตอบโจทย์กว่านะ เพราะว่ายังไงเราก็สามารถนำเปลือกไข่เนี่ยไปแลกไอเทมได้นะคะ มาดูกันต่อในส่วนต่อมาเลยนะคะ ก็หลังจากเราเลือกกดสุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเปลือกไข่เหลืออยู่ในการสะสมแลกไอเทมต่างๆเนาะ แล้วก็มาที่เมนูนี้เลยค่ะ สะสมเปลือกไข่แลกไอเทมนะคะ พอเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือจำนวนเปลือกไข่ที่เรามี ในส่วนนี้นะคะ เราจะสามารถนำเปลือกไข่ต่างๆเนี่ยแลกของต่างๆในหน้านี้ได้เลยเนาะ โดยหลักๆแล้วก็จะเป็นพวก fashion costume ต่างๆนะคะ ตรงนี้เองนะคะก็จะมีเลขกำกับอยู่นะคะว่าเราสามารถใช้เปลือกไข่กี่ชิ้นในการแลกชิ้นต่างๆนี้ได้เนาะ ก็มาดูได้ที่หน้านี้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากเราจะแลก fashion ได้แล้วเนี่ย ก็สามารถมาแลกของรางวัลต่างๆในส่วนนี้ได้ อย่างซุปโอสถนะคะ หรือว่าวิญญาณกาดำตรงนี้ก็สามารถมาใช้แต้มเนี่ยแลกได้เช่นกัน แล้วก็อย่างที่ว่านะคะว่าในโปรโมชั่นนี้สามารถ หาของสำหรับไว้จะขึ้นอาวุธสายอีกาได้นะคะ ก็คือ 3 อย่างนี้นั่นเอง ก็สามารถใช้เปลือกไข่เนี่ยแลกได้เนาะ อย่างที่ว่านะคะ สิ่งสำคัญถ้าเราจะขึ้นอาวุธสายอีกาเนี่ย ถ้าเราขาดวัตถุดิบสำคัญ 3 อย่างเนี้ย อย่างกระดูกราชาอีกา ขนราชาอีกา หรือดวงตาราชาอีกาเนี่ย ถ้าเราไม่มีเราก็จะขึ้นไม่ได้เนาะ ก็ต้องใช้เปลือกไข่เนี่ยสะสมมาแล้วก็แลกตรงนี้นะคะ ก็สามารถขึ้นอาวุธสายอีกาได้สบายเลยค่ะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วกับการอธิบายข้างต้นนะคะ ว่าโปรโมชั่นกาชาปองไข่ออนเซ็นเนี่ยมีอะไรมาบ้างเนาะ ทีนี้ไอก็จะมาลองกดสุ่มดูบ้างนะคะ ว่ามันจะได้ของมามากน้อยแค่ไหนกันนะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ โดยตรงนี้ไอจะขอเลือกส่วนของไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่างเนาะ เพราะว่าตัวละครก็ไม่จำเป็นจะต้องค้นหาอาวุธอีกาหรือวัตถุดิบที่ต้องใช้และเรามาขอเน้น fashion ดีกว่า <laughs> ก็เข้ามาตรงนี้นะคะ มันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเปิดกี่ฟอง ก็ตามราคาที่เห็นนะคะ ว่าใช้ diamond กี่ diamond เนาะ อย่างส่วนไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่างอย่างที่ว่านะคะ คือใช้ 1,500 diamond ต่อ 1 ฟองก็สามารถกดสุ่มได้แล้ว ก็จะเป็นราคาที่ประหยัดกว่า ของไข่ออนเซ็นที่ ทรงพลังเนาะ ก็อย่างที่ว่านะคะ คือวัตถุดิบที่ได้มันก็จะได้ไม่เท่ากันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะคะ ว่าอยากจะได้แบบไหนก็เลือกกดกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะ ในส่วนนี้ก็จะมาตรงส่องสว่างนี่แหละ แต่ประเด็นคือเราจะเปิดกี่ฟองดีอะ ขอ soft เซิร์ฟก่อนก็ขอที่10ฟองแล้วกันนะคะ อ่ะ โอเค กดปุ๊บ คือปลดปุ๊บ คือได้เลยเหรอ คือเรากดปุ๊บนะ มันก็ของก็คือเข้าเลยนะ โอ้โห ไม่มีให้ลุ้นข้างหน้าหน่อยเหรอ <laughs> วันนี้คืออายกดครั้งแรกเลยนะ ก็จะงงๆ พอเรากดเลือกปุ๊บนะ มันก็จะเด้งมาเลยว่า จำนวนเปลือกไข่ในรอบนี้เราได้ 135 ชิ้น แล้วก็ได้วัตถุดิบ คือมันจะเด้งเข้าตัวเลยนะคะ คือที่เด้งเนี่ยมันจะเด้งเข้าที่กล่องจดหมายนะ ก็นี่ก็ได้ตรงนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ก็อย่างที่เห็นนะคะก็เฮ้ยได้หินเปลี่ยนรูปด้วยอะ โอ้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  ถูกผิดยังไงก็อย่าว่ากัน มาพอเราตรงนี้ต่อแล้วไงอะเปิดทั้งหมดเหรอ ก็คือกดสุ่มเลยใช่ไหมคะพอซื้ออะลองดูกันนะคือก็ดูกันไปด้วยกันนะคะว่าเล่นยังไงเนาะ ปึ๊ก อ๋อ นี่คือสิ่งที่ได้นะคะก็คือ จะให้ลุ้นทำไมสองรอบเนี่ย <laughs> ตกใจหมดก็คือว่ากดปุ๊บเนี่ย คือของตรงนี้คือมันคือเราได้แล้วมันก็จะเด้งเข้ามาในตัวตรงนี้เลย เฮ้ยรอบแรกกดมาก็ได้ของที่โอเคนะคือในราคาในส่วนของส่องสว่างที่มันเริ่มด้วย 1,500 ไดมอนด์ต่อฟองเนี่ยอันนี้ไอ้สุ่ม10ฟองก่อนนะก็ได้วัตถุดิบเท่านี้เลยค่ะ คือได้หินเป็นรูปได้ค้อนเจาะ2อันเอ้ยไม่แย่ คือเนี่ยยังไงมันเป็นของที่เราต้องใช้อยู่แล้วอะค่ะ คือเข้ามาตรงนี้เลยเนาะแล้วก็นี้ก็ได้สุ่มเปลือกไข่นะ อันนี้เรามาดูซิว่า135เปลือกเราจะแลกอะไรได้บ้าง นี่135เปลือกที่สามารถก็คือมาปุ๊บก็คือได้เท่านี้เลยอะคือ110เปลือกเดี๋ยวก็ได้ชุดว่ายน้ำนี้แล้วอะ เฮ้ย เนี่ยคือได้แว่นได้หมวกคือได้แล้วอะ ถือว่าดีนะคะเนี่ยคือแบบ คือได้เปลือกง่ายมากอะแล้วก็วัตถุดิบคือได้เยอะมาก งงเลยคือแบบฮะ ฉันกดไป เท่าไหร่นะ10ฟอง 15,000 ไดมอนด์ ถ้าตีเป็นราคาบาทนี่ตก150 บาทปะ คือได้แล้วอะ <laughs> งงจ้า เอ้ยถือว่าไม่แย่นะคะ มาลองกดต่ออีกสักทีนะคะไปแล้วก็ไปให้สุดเนาะ ก็ยังคงที่ไข่ออนเซ็นที่ส่องสว่างเหมือนเดิมนะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะดวงดีเหมือนรอบเมื่อกี้ไหมหรือเมื่อกี้คือยังดีไม่สุดอันนี้คือไอไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาเปิดอะไรได้ยังไงกันบ้างนะ ทีนี้มาอีก10ฟองละกันซอฟๆก่อนขอลองเชิง <laughs> ปึ๊ก ดูซิจะได้อะไร แอล รอบนี้เปลือกไข่ได้34จ้า <laughs> ดวงดีไม่หมดรอบแรกใช่ไหมแต่มาลุ้นของดีกว่าเราได้อะไรมั่งเนาะ มา เอ้ยได้ชุด <laughs> ได้ชุดเฉยไอชุดเลยนะ ชุดผ้าขนหนูไข่ออนเซ็นเฮ้ยกด2รอบ ตีเป็นมันรอบละ 15,000 diamond ใช่ไหมกด 35,000 diamond 2รอบคือได้ชุดแล้ว เฉยเลยจ้า นี่ได้ชุดแล้ว บอกเลยว่าชุดผ้าขนหนูเซ็ตผ้าขนหนูเนี่ยไม่ว่าจะส่วนหัวหรือส่วนตัวเนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะย้อมสีได้นะคะ นี่ได้แล้ว เย้ น่ารักอะน่ารัก อย่างที่ว่านะคือไม่ต้องถามว่าทำไมรอบนี้ไอเปลี่ยนเผ่ามาลองคือถ้ามาลองชุดแฟนเนี่ยใช้เผ่าอื่นที่นอกจากเผ่าลินตัวเองเนี่ยมันสวยถูกไหมถ้าเป็นเผ่าลินก็คงจะหน้าตาแบบนี้แบบ <laughs> ไม่มีอะไรน่าดูเลยเนี่ย แต่ถ้าเป็นเผ่าอื่นนะคะพวกเผ่ายุนกอนจินเนี่ยคือเซ็กซี่ sexy girl มาก เขาเปิด2รอบเราได้แล้วว่า ใจจังเย่ <laughs> แล้ววัตถุดิบรอบนี้ที่ได้นะคะถึงเปลือกจะได้น้อยแต่อย่างที่ว่านะคะคือถ้าเรามาเพื่อแบบ จะเก็บ fashion น่ะก็คืออย่างน้อยคือได้ตัวนี้แล้วอะ ส่วนวัตถุดิบรอบนี้ก็ได้พื้นฐานไม่มีอะไรหวือหวาแต่ถือว่ารอบแรกนี่คือประสบความสำเร็จส่วนตัวรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคุ้มของฉันแล้วอะ นี่ก็ได้169เปลือกแล้วนะคะนี่ไอได้ชุดส่วนตัวแล้วใช่ไหมไอก็สามารถแลกส่วนหัวไปได้เลยจ้าก็จะได้ครบเซตของชุดผ้าขนหนูแล้วเนาะหรือว่าจะแลกชุดว่ายน้ำตัวนี้ก็ได้ซึ่งชุดต่างๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่หน้าเว็บไซต์ของเพจการีน่าแล้วเนาะว่าสามารถไปดูได้ว่า costume แต่ละอย่างใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็เนี่ยสามารถแลกได้เลยหรือว่าจะเป็นชุดบันนี่เองก็แลกได้เลยโอ้ บอกเลยว่าถ้าเกิดมาเพื่อแบบ fashion โดยเฉพาะเนี่ย แลกง่าย ถ้าเราเลือก สายแบบ ไข่ออนเซ็นส่องสว่างนะไอว่าสุ่มง่ายกว่าทุกทีนะจากที่เคยเห็นรีวิวต่างๆมาเนี่ยแล้วก็จากการกดเองในรอบเนี้ยก็ได้มาไม่ค่อยยากนะเพราะอย่างน้อยแน่ๆคือได้ชุดแล้วอะ ถือว่าโอเคค่ะการกด2รอบนี้ส่วนตัวไอ ประสบความสำเร็จแล้ว <laughs> สรุปนะคะก็สำหรับโปรโมชั่นกาชาปองไข่ออนเซ็นนะคะอายว่าของที่ได้มาเนี่ยก็คือไม่แย่เลยนะ ของสุ่มในรอบนี้คือได้มากได้น้อยเนี่ยยังไงเราก็ได้ใช้แน่ๆค่ะกับส่วนของ fashion เองอะอายว่ามันก็ได้ง่ายอยู่นะ แถมสามารถเอาเปลือกไข่เนี่ยคือไปแลกเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ใครที่สนใจอยู่ก็สามารถเติม diamond แล้วก็มาลองสุ่มได้ที่ F1 ได้เลยนะคะ แต่โดยส่วนตัวอายแล้วเนี่ยคือสำหรับอายนะอายว่าอายคุ้มแล้วก็คือแบบอายก็ได้ของในใจที่อายอยากได้แล้วอะแค่นี้คือพอใจแล้ว <laughs> สุดท้ายนี้ก็หวังว่าการรีวิวของอายในครั้งนี้นะคะก็จะช่วยให้ผู้เล่นหลายๆคนสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะว่าจะสุ่มดีหรือไม่สุ่มดี แต่ไอว่าสุ่มดีนะเพราะว่า วัตถุดิบที่ได้มาแต่ละอย่างมันได้ใช้เนาะอย่างที่ว่าไปแล้วแล้วก็ชุดเองก็ชุดสวยเยอะด้วยก็มีให้เลือกสรรกันได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Oh.
But I'm a heavyweight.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 